เผอิญอยากมาดูดวงค่ะเพื่อนบอกว่าแม่หมอดูแม่นมากอยากแก้ไขดวงชะตาค่ะ
อ่ะเอามือมาสิ โห ตั้งแต่ฉันดูดวงมาไม่มีใครเขาแบบซวยซ้ำซวยซ้อนซวยมากมายแบบเธอมาก่อนเลย ทำบุญไว้เยอะๆนะเจ้ากรรมนายเวรเขาตามติดเธอมาตลอดเวลาชาติเนี้ยเธอไม่ต้องหวังที่จะรวยนะ ทำอะไรก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊งใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้แย่มากทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเลยค่ะไม่รู้ว่าจะจะทำยังไงอะคะแม่หมอหนูทำบุญตลอดนะคะแต่ว่ามันไม่ส่งผลเลยอะเพื่อนก็โกงเงินแล้วก็ตอนนี้ค่ะเจ้าหนี้ก็ทวงเยอะมากแล้วหนูจะแก้ไขยังไงดีอยากได้ทางออกค่ะแม่หมอ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คก่อน อ่ะมันพอจะมีวิธีอยู่บ้างนะ
ทำยังไงคะ
ก็เอาค่าครูมาให้แม่หมอสัก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วกันจะได้ทำพิธีส่งวิญญาณสะเดาะเคราะห์ให้
แต่ตอนนี้หนูยังไม่ค่อยมีเดี๋ยวขอกลับไปหาแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมาหาแม่หมอเพื่อแก้ไขนะคะ
ได้เลยจ้ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูค่อยกลับมาค่ะแม่หมอขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีจ้ะ